พี่มินนะคะ จากช่องมินโดลี่ค่ะ มากับน้องซูชิ ตอนนี้น้องซูชิกำลังคึกมาก อยากที่จะออกนอกกรงแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ชี้ออกมาเร็วลูก แม่เปิดประตูให้แล้วเห็นเปล่า ดูซูชิออกจากกรงนะคะ นางจะรู้ไหมว่าทางออกอยู่ไหน ชี้จ๋า แม่เปิดประตูให้แล้ว รู้ค่ะ ไม่ต้องอุ้มออก เขาจะรู้เองว่า เปิดประตูแล้วนะ ออกได้ ออกได้แล้ว นี่นะคะ คุณชายของเราออกมาแล้ว ออกมาเร็วลูก ตอนนี้ซูชิน่าจะได้จะได้อายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา เขาเป็นตัวผู้เนาะ มีใครสงสัยไหมไหมว่าทำไมพี่มินถึงตั้งชื่อซูชิว่าซูชิ เออ ทุกคนงง แล้วแทนตัวเองว่ามี เรียกชีว่าลูก พี่มินเนี่ยเลี้ยงซูชิเหมือนลูกนะคะ รักเขาเหมือนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งนะซูชิหล่นมาหาแม่มา อึ๊บ อืม นี่นะคะ ซูชิเขาจะออกแนวดื้อๆ เป็นหนูสามสีนะคะ สีขาวน้ำตาลแล้วก็แซมดำ จะดื้อนะคะ มาชี้มาหาแม่ ตกใจ ชี้มองกล้องแล้วลูก อ้าเอ๋ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่ชิเขาจะวิ่งประจำเนาะ บ้านชิเขาจะมีจักรหนึ่งอันเป็นสถานที่ที่เขาวิ่งเล่นนะคะ ตอนนี้รอก่อน มอมมี่กำลังมองหาของเล่นชิ้นใหม่มาเพิ่มให้นะคะ ตอนนี้มีจักรแค่อันเดียวชีเขาเบื่อ อ่า พี่มินลืมบอกไปว่าทำไม เอ้ย น้องๆ บางคนอาจจะถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อซูชิว่าน้องซูชิ เพราะว่าป๊าป๊าเขาชอบกินซูชิ งงไหมล่ะคะ ที่จริงพี่มินก็ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรเหมือนกัน พอคิดได้ว่า เออ ป๊าป๊าของซูชิเนี่ย เขาชอบกินซูชินี่นา ก็เลยตั้งชื่อว่าน้องซูชิ น่ารักมาก ซูชิ งั้นซูชิบอกว่านะขอเวลาวิ่งก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายก่อนแล้วลูก บ๊ายบาย